ครับเช้าเช้าของวันศุกร์ ศุกร์แล้วครับ ฝนหยุดเม็ดไปแล้ว เมื่อคืนตกพรำๆทั้งคืน เช้านี้ มี เมฆครึมปล่อยๆนะครับ แต่หยุดเม็ดไปละ มีแค่เม็ดปล่อยๆ ก่อนเคยมีเสน่ห์จันผาอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ไม่ ไม่อยู่แล้ว ถูกตัดแต่งไป เพื่อความปลอดภัยของบ้าน และบริวารลูกหลาน เหลือแต่โมกขศักรารามนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเอาลำน้ำเหมืองก่อนณปัจจุบัน เป็นฉันใดเนาะ ลุ้นๆครับลุ้นลุ้นไปด้วยกันครับ โอ้ลดลงอยู่ รับได้เยอะอยู่ ต่ำกว่าเกณฑ์อยู่ครับ แต่วันนี้เห็นว่าจะมา เออ ยังรองรับได้เยอะอยู่นะครับ ระดับความ อันตรายที่สเปรย์ไว้ตรงจุดนี้นะครับ ก่อนนั้นเคยขึ้นทะลุถึงเส้นแดงนะครับ ตอนนี้ลดลงพร่องลงแล้วนะครับ รองรับได้อยู่ มะละกอก็โอเคอยู่เฉาไปหน่อย แต่ก็โอเคครับ ไม่โค่นไม่หักละ ลูกหลานได้กินอยู่แต่ใบเฉาไปหน่อยนึง ธรรมดาครับ มะละกอถ้าฉ่ำน้ำนี้ไม่สู้ดี แต่ก็สู้ได้สู้ได้อยู่ได้อยู่ได้ เออเดี๋ยวค่อยไปหาเงินที่ให้เจ้าปิชาก็ให้โชคนะครับเฮงๆรวยๆ